มิน่าชายุทธถึงเรียกว่าพรรคมาร ก่อนเป็นประมุขต้องตัดมือทิ้ง ช่างอำมหิตจริงๆ
ท่านเป็นคนที่นำมือของปรมุขหลานกลับมาใช่ไหม
ถูกต้อง
เจ้าเป็นอะไรกับหลงเทียน
อาจารย์ของข้าเอง ข้าคือเซี่ยเสียหยี
หลงเทียน ตอนนี้เขาอยู่ไหน
หลงเทียนไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้ว ท่านถูกผลักตกถ้ำอสรพิษ ถูกงูพิษกัดเหมือนตายทั้งเป็น หลังจากฝึกคัมภีร์งูทองสำเร็จท่านเคยมาที่นี่3 ครั้ง เพื่อเฝ้าดูนาง เสียดายท่านไม่กล้าปรากฏตัว จากนั้นท่านเก็บตัว ก่อนท่านสิ้นลม ดูเหมือนยังคิดถึงนาง
ศิษย์พี่ใหญ่ ที่จริงพี่
ประมุข ประมุขคะประมุข
เสียยี คัมภีร์งูทองคือสมบัติของพรรคเราตอนนี้อยู่ไหน
อยู่กับข้า
ถ้าไม่ส่งคัมภีร์งูทองมาอย่าหวังไปจากที่นี่ได้เลย
ข้าไม่คิดจะไปจากที่นี่อยู่แล้ว เหตุผลที่ข้ามาเพื่อเอากระบี่งูทองกับเหล็กงูทอง เฮ้ย
ประมุขคะ
หยุดก่อน เจ้าต้องการเหล็กงูทองและกระบี่งูทองใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้ ถ้าเจ้าผ่าน3 ด่าน ข้าจะให้เจ้า
短叹长嗟，如像困于荒野，一切也丢。